ผึ่งครับ ได้เก็บแล้วครับเห็ดผึ้ง อู้เสียบเลยครับแต่ว่าลงซื้อเป็นครับ นี่ครับผม โอ้ขอแดงขาลายครับ อ้าทุกคน เห็ดผึ้งเขาครับ ป๊าด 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 อู้ดีใจมากครับมื้อนี้ พอเห็ดผึ้งเขาเป็น สวัสดีครับ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานกันสิพาทุกคนเข้าป่าล่าเห็ดคือเก่าครับ พิกัดของเรามื้อนี้ก็บ้านสังหอมครับ อำเภอบุญทลิกครับ ลุยเดียวครับมื้อนี้บ่ฮู้ว่าจะมานบ่มานก็รอลุ้นนะครับ ก็เห็ดแดงซี่คือเก่าล่ะครับ ไปครับด้วยครับ พอแล้วครับดอกแรก แดงสีน้อยๆเลย ดอกสองตามมาครับ เก็บก่อนนะครับจังตัดขา สามมา ดอกสี่เฮา นี่ครับ พออยู่แล้วครับ ปาดครับ ดอกน้อยครับมาโซนถึง นี่ครับกำลังออกเลยครับโซนถึง นี่ครับ ป้าดเห็ดดอก เก็บก่อนครับ <laughs> ก็ดอกหนึ่งครับ เห็นแต่หมวกครับ แดงๆเลย โอ้ดอกน้อยก็มีครับ นี่ครับ ครับดอกน้อยครับ ใบตองนานะครับเนี่ยไม่ค่อยเห็น ผมครับดอกนึง เห็ดผึ่งครับ ได้เก็บแล้วครับเห็ดผึ่ง อู้เสียบเลยครับนี่ตัวลงซื้อเป็นครับ นะครับ ขากะ ปาดอยู่แล้วครับ เก็บแล้ว นี่ครับ อู้ได้ละ โอเค ครับครับ ปาดครับ อู้ยดอกนี่ ปาด สี่ดอกครับ แมงกิน อืมห้าดอก
เฮ็ดได้
เห็ด สมๆนี่ละเห็ดผึ่ง
คือดิ เดี๋ยวงามเลยโอ้ยอะไร นี่ครับผม อ๋อ
ขอแดงขาลายครับ
อืม กำลังออกดอกงามๆเลย นี่ครับผม
ดอกน้อยเนาะบาโซน
อืม นี่แต่ดอกน้อยๆพี่ดอก ดอกบ่ทันใหญ่ กำลังเป็นกะจีบ่เก็บก็บ่ได้ สิบ่ทันเพิ่นพี่ดอก นี่ครับผม ไปไปพี่น้องไปทางพุ่นครับผมบัดนี้ โอ้ดอกมัน โอ้ กำลังออก อืม ดอกงามๆเลย งามอะไรเก๋
หน่อยแห้ง ปกไว้นะ
ตัวกันเนาะ
หน่อยแห้ง นี่เป็นหัวคอเลยคอรุดเลย
บ่เก็บดอกตัวนี้บ่เก็บดอกเก็บแต่ตัวนี้
หน่อยแห้งเนาะ
ตัวใหญ่
อื่นนี่พอดีมืออื่นนี่ มือเดียวขนาดเดียวนี่เฮ็ด
อืม งามคักดอกนี้
โอ้
เห็ดผึ้งเหลือง แดงสีแดงขาลาย
มันปลามันดงอยู่ดอก สาสิได้แต่ละดอก
อืมสวยๆเลยครับ เสร็จละจะเห็นอยู่ดอกหนึ่ง เอ้าเห็ดหมูนี่ครับ เป็นแดงๆเลยครับ อ้าวงามเลย ดูครับ นี่ ปาด เห็นครับ แดงๆเลย อืม เรื่องงามนะครับ อืมอยู่พี่ก็มีครับพี่ ข้างหลังเขาก็ยังนะครับ แดงจึ้งคืนเลยครับ อืมนี่ครับนี่ อืม โอ้อย่างงามเลย อืมเกือบบ่ได้เมื่อนำ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งติ๋วครับกำลังโผล่นี่ เห็นครับ เป็นเป็นเงาเลย ท่านเอาตะคำอื่นต้องเอาหน่อยฮะ ออกจากป่าบ้านสังหอมครับ มาป่าบ้านน้องเมฆครับ มานำเบิงเห็ดเผิงเทียนครับ เห็นเขาเก็บอยู่ครับก็เลยมานำเบิงครับ ดอกนึงครับ โอเคครับดอกนึง อืม ขาแบบเบิดครับ โอ้บ่ได้ โอ้เห็ดเผิงครับ เห็นดอกเดียว โอ้ธรรมดาออกลายนะครับนี่ เห็นครับ งามๆเลย โอ้เห็ดครับ ตัวแข็งดีครับนี่ ครับ เฮ้ยเป็นกำเลย ออกอยู่ครับ หมูใหญ่อยู่ครับนี่ ดอกนี่ ขา โอ้ยครับ ติดดอกครับ คุณครับหลับสาบเลย เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ ตุนบทันครับตุน ครับ แข็งเลยครับตุน คุณครับ แข็งตึกเลย โอ้ดีใจมากครับมื้อนี้ พอเห็ดเผิงเขาเป็นหมูแล้วครับ เห็ดเผิงเขาปลาย่างครับ เป็นหมูเลย เก็บก่อนครับเราจึงคอยตัดขา เพื่อความรวดเร็วครับ อืมแข็งก็ดีเลย ปาด โอ้ดีใจยังครับนี่ เก็บเห็ดเผิงเขาแล้วครับ พอเป็นหมูเลยครับ อืม อู้แข็ง ครับ หมูหมดเลย มีหลายหลุนนี่ครับ เห็ดอยู่นี่ นี่ครับหลุนหนึ่งครับ ยังไงเลยครับ ยังแข็งอยู่ครับนี่หลุนนี่ แข็งดีมากเลยครับ ยังเหลืออยู่ครับ พอเฮ็ดก็ได้เลาะเลาะเบิ่งไหวแล้วครับ หกแห้งครับดอกหน่อยหาเห็นเด้อครับ นี่ ครับ อย่างไงเลยครับดอกนี่ โอ้ย ครับ อย่างไงเลยครับ หลายหลุนครับ โอ้หอมดีขนาดครับ หอมดีฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้เกือบเตรียมตาอยู่ครับ ก็ดีใจสุดๆครับพอเฮ็ด เพิ่งเขาครับ เฮ็ดเพิ่งเขาปลาย่างครับ เก็บยางมวนเลยครับ นี่ครับผลงานเขาครับ เกือบเตรียมตาครับ เฮ็ดแดงข้าวลายก็ได้อยู่ครับ เฮ็ดเพิ่งเทียนครับนี่ ก็เฮ็ดเพิ่งเขาครับเฮ็ดเพิ่งเขาปลาย่าง ก็เฮ็ดเพิ่งรวมๆครับมื้อนี้ ก็ถือว่ามันสุดยอดครับกับเตรียมตาครับ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน เมื่อหน้าพอกันไหมครับผม